มองตั้งแต่ภาพใหญ่แล้วก็ย่อยลงมาถึงรายละเอียดที่รอบคอบอะนะ
อืม
แรกสุดเนี่ยลืมภาพบรรพบุรุษไปชนช้างยุทธหัตถี
ลืมไปก่อน
สู้รบกับใครๆเพื่ออะไรมาก่อนแล้วภาพในปัจจุบันเนี่ยคือเราอยู่ในยุคของคำว่า
อา มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วอืม
global citizen คิดมันเหมือนการทำ เอฟ ที เอ อะ Free Trade Agreement เนี่ยในสมัยก่อนก็ต่อต้านกันอย่างนี้เหมือนกันเวลารัฐบาลไหนจะทำ
อืม ๆ อะฮะ
เอฟ ที เอ กับประเทศอะไรเนี่ย
อือฮึ
ก็ถูกข้อหาขายชาติเหมือนกัน
แต่สุดท้าย
แต่มาวันนี้มีใครต้าน เอฟ ที เอ ไหมก็น้อยลงเพราะอะไร
เออก็ไม่แล้วไงเพราะว่ามองเห็นประโยชน์แล้วไง
แล้วเพราะว่าเรามีความสามารถในการแข่งขันมากขึ้นแต่เอฟ
ใช่ ใช่
ที เอ เวลาทำเนี่ยเขาก็มีเงื่อนไขเยอะแยะแบบนี้แหละ
อืม
ก็ก็เป็นการตั้งเงื่อนไขตามจุดอ่อนของประเทศตัวเอง
จริง
เรื่องของการขายที่ดิน
โอ้
การเขาเรียกว่าปลดล็อกอีกอย่างหนึ่งปลดล็อกให้ต่างชาติซื้อที่ดินได้
ใช่ๆซื้อที่ดิน ซึ่งหลายคนเขาไปอ่านในเงื่อนไขแล้ว เขามองว่า โอ้โฮ นี่มัน บางคนพูดกันถึงขั้นว่านี่ขายชาติเลยนะ
คือโบคิดว่านะเวลาพูดคำว่าขายชาติเนี่ยนะคุณมองว่าชาตินี้มันได้มาคือคือโบคิดว่าภาพในหัวของเขามันยังเป็นภาพคนขี่ช้างทำยุทธหัตถีอยู่อะแล้วเลยมีความรู้สึกว่าต้องปกป้องแผ่นดินในเซนส์แบบนั้นอะ
อืม อะฮะ
เซนส์แบบว่าบรรพบุรุษฉันรบมา
ๆ อืม
เนี่ยขี่ช้างทำยุทธหัตถีกันมาปกป้องผืนแผ่นดินไว้ให้คนไทยเพราะฉะนั้นแผ่นดินนี้มันจะต้อง
อืม
ขายให้ใครไม่ได้
เออ โบทำความเข้าใจก่อนในเงื่อนไขของเรื่องของการที่จะให้คนต่างชาติสามารถมาซื้อที่ดินเป็นครอบครองที่ดินได้หนึ่งไร่เนี่ย กับเงื่อนไขที่รัฐบาลเสนออะ โอเค
อ่ะเรื่องนี้ต้องคุยละเอียดนิดนึงนะอ่ะจะเอาเรื่องเงื่อนไขก่อนใช่ไหมคะจะบอกว่ามันไม่ได้ซื้อง่ายๆเลยข้อหนึ่งอ่ะโบพูดคร่าวๆนะตรงนี้เพราะว่าทุกคนสามารถไปหาอ่านได้นะคะข้อหนึ่งคือมีการจำกัดกลุ่มคนที่จะซื้อได้
อืม อืม อะฮะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ไอ้คุณสมบัติของกลุ่มคนทั้งสี่กลุ่มที่จะซื้อได้เนี่ยเข้มข้นมากนะนะคะทั้งเป็นคนที่มีความมั่งคั่งสูงต้องมีเงินเท่าไหร่ต้องมาลงทุนเคยลงทุนในเมืองไทยจำนวนเท่าไหร่ซึ่งสูงนะไม่ใช่แค่สี่สิบล้านบาทตามที่พูดด้วยนะแล้วก็กลุ่มผู้เกษียณอายุจากต่างประเทศนะคะก็มีกฎเกณฑ์เรื่องการลงทุนเหมือนกันกลุ่มคนที่ต้องทำงานต้องการทำงานจากประเทศไทยแล้วก็กลุ่มผู้มีทักษะเชี่ยวชาญพิเศษ
อืม ค่ะ อืม อืม
ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยก็มีข้อกำหนดในเรื่องของเงินที่จะต้องมีในบัญชีเรื่องของเงินที่เอามาลงทุนในประเทศไทยเนี่ยเยอะประมาณหนึ่งสองคือโอเคมันมีข้อกำหนดใหม่ใช่ไหมว่าต้องมาลงทุนกับพันธบัตรสี่สิบล้านบาท
ค่ะ อืม
อ่าเป็นเวลาสามปีอันนั้นก็อีกอันหนึ่ง
อันนั้นคือหนึ่งในเงื่อนไข
แต่สามคือสิ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดเลยก็คือว่าไอ้หรือที่ดินที่อนุญาตให้ซื้อแค่หนึ่งไร่เนี่ยนะเขายังจำกัดพื้นที่อีกนะว่าได้แค่ในกรุงเทพกับพัทยา
อืม อา ก็คือเป็นเมืองเศรษฐกิจน่ะ
เราก็ต้องเป็นเขต
เน้นในเมืองเศรษฐกิจ
ใช่ในในกรุงเทพกับพัทยาแค่นี้เองนะเราก็ต้องเป็นต้องเป็นจุดที่อนุญาตให้มันเป็นที่อยู่อาศัยด้วยนะคะก็มีข้อห้ามอะไรต่างๆต่างหากเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ไอ้จุดที่เปิดให้ซื้อเนี่ยมันน้อยมากๆอยู่แล้วนะคะแต่ว่าในเรื่องของหลัก
อืม อะฮะ ใช่ ใช่ๆแต่
ในเรื่องของละโอเคละวันนี้ก็คือเสียงต้านมีมากกว่าเสียงสนับสนุน
อืม อ่ะ เดี๋ยวไปดู
เสียง
ไปดูที่คุณนิพิษก่อนไหมคะ คุณนิพิษนี่ก็ซัดแรงเหมือนกันนะคุณนิพิษนี่
อ่าได้ได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุย
ไม่ยาวมากนะคะ
ประเด็นของเราต่อค่ะ
คุณนิพิษเนี่ยก็ให้ความเห็นเรื่องของมติ เรื่องที่จะให้ต่างชาติถือครองที่ดินไทยหนึ่งไร่นะคะ แลกกับการลงทุนต่ำ แกมองว่าเป็นการลงทุนต่ำนะ สี่สิบ ล้านบาทเนี่ย คนไทยห้ามเข้า
ค่ะ
ระบุด้วยนะ ห้ามเข้าใน ในกติกานี้
อ๋อไม่ อันนี้คือเขาเขาไปจินตนาการเขาไปจินตนาการว่าถ้าเกิดว่าต่างชาติสมมติอ่ะสมมติว่าในหมู่บ้านหนึ่งอ่ะมีต่างชาติมาซื้อหมดเลย
อ้าวเหรอ อืม
ตรงนั้นมันก็คือที่ส่วนบุคคลใช่ไหมเพราะฉะนั้นที่ตรงนั้นคนไทยก็ห้ามเข้าไง
อ่าฮะ อ๋อ
แล้วเขาก็ไปจินตนาการว่าเดี๋ยวมันก็จะมีซอยแบบนี้ที่คนไทยห้ามเข้า
อ่า ก็เหมือนโฟกัสกันคนไทยห้ามเข้าอ่า
อ่า บิวดราม่ากันไปอ่า
คุณนิพิษอธิบายว่าครั้งหนึ่งมีคนกลุ่มหนึ่งอ้างว่าการขายที่ดินให้ต่างชาติคือการขายชาติ แต่ตอนนี้คนกลุ่มนั้นอธิบายใหม่ บอกว่าไม่ใช่ขายชาติหรอก แต่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างหาก เรื่องเดียวกันแต่เราอธิบายต่างกัน เขาเรียกว่าสองมาตรฐาน ต่อไปในเมืองในเทศบาลเตรียมรับตึกหรูบ้านหลังใหญ่อลังการ แต่เห็นคนจีนคนฝรั่งขับรถหรูเข้าออก แล้วก็มีป้ายเขียนว่าซอยนี้คนไทยห้ามเข้า อันนี้ก็พูดไปแบบยังไม่เกิดขึ้นนะ
อืม
ก็อย่ามาว่ากันนะ มันเป็นแผ่นดินของเขาแล้ว เราค่อยไปนั่งขายขนมครกหน้าปากซอย หากมีการมั่วสุมยาเสพติดกันเต็มซอย ก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นการบริโภค ยาเสพติดก็แล้วกัน วันนี้พูดแรง วันนี้ผมมีเหตุผลอธิบายทั้งหลักเศรษฐศาสตร์และหลักการเมือง แต่ปิดปากไว้ดีกว่า เพียงบอกว่าผมฟังผู้รู้ที่เขาทำเรื่องเศรษฐกิจของประเทศมา เขาอธิบายว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆมันมีหลายวิธี สถานการณ์นี้ไม่ควรทำอย่างยิ่ง
ค่ะ
อืม
อ่ามาฟังผู้รู้อีกคนหนึ่งที่เป็นผู้รู้จริงๆนะคะ
ค่ะ
เราเราฟังแค่สองคนนี้ถือเป็นตัวแทนของฝั่งสนับสนุนกับฝั่งต้านแล้วกัน
อ่าฮะ
แล้วเดี๋ยวมาสรุปประเด็นกัน
อ่าฮะ
อีกท่านหนึ่งก็คือคุณกรณ์จาติกวณิช
ค่ะ
นะคะ ซึ่งวันนี้ก็ยืนอยู่อย่างโดดเดี่ยวในการสนับสนุนนโยบายนี้ คุณกรณ์เนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้า แต่ว่าอีกประวัติหนึ่งคือเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
อ่า
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะพูดถึงในมุมที่มีความรู้ด้านการเงินด้วยนะคะโดยรวมเนี่ยคุณกรณ์บอกว่าเป็นนโยบายที่น่าสนใจนะที่จะให้คนที่มาลงทุนในไทยขั้นต่ำ สี่สิบ ล้านบาท ถือครองที่ดินไม่เกินหนึ่งไร่ตามเงื่อนไขที่เล่าเมื่อสักครู่นะคะคุณกรณ์บอกว่าน่าสนใจเพราะจะเป็นจุดดึงดูดทุนจากต่างประเทศเข้าในประเทศไทย
อืม
และตัวคนต่างชาติเองก็จะจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นดังนั้นมุมทางเศรษฐกิจในระยะสั้นก็จะมีเงินเข้ามาจากการซื้อที่ดินที่อยู่อาศัยและในระยะยาวกว่านั้นก็มาจากการจับจ่ายใช้สอยรวมทั้งการใช้ทักษะความรู้ความสามารถของเขามาสร้างงานสร้างโอกาสในบ้านเราด้วยนะคะ
อืม อืม
คุณกรณ์ยังมองไปถึงเรื่องที่ว่าตอนนี้เนี่ยทั้งโลกอ่ะกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย สังคมผู้สูงวัยหมายความว่าเราจะมีคนทำงานได้น้อยลง
อ่าฮะ
มีคนมาครอบครองสิ่งต่างๆน้อยลง แต่ที่สำคัญมีคนเสียภาษีน้อยลงด้วย คนที่อยู่ในวัยทำงานเนี่ยจะต้องแบกภาระเยอะมาก
อืม
ดังนั้นคุณกรณ์มองว่าการที่จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วประชากรมีแนวโน้มลดลงเนี่ยนะคะ การเปิดโอกาสให้ต่างชาติที่มีเงินมีทักษะเข้ามาทำงานหรือตั้งรกรากเปิดกิจการในประเทศไทย
อืม
หรือ Work from Thailand มากขึ้นจึงเป็นยุทธศาสตร์สำคัญที่มีคนพูดถึงกันอยู่แล้ว และในบริบททั้งหมดที่เกิดขึ้นจึงเป็นจังหวะที่เหมาะสมที่จะทดลองนโยบายนี้
อืม
เราก็มองว่าการที่รัฐบาลเนี่ยเขาวาง time frame ไว้ที่ ห้า ปี คือนโยบายนี้จะใช้ ห้า ปีนะ
อ่าฮะ
คุณกรณ์ก็มองว่ามันเป็นการทำ sandbox คือเป็นการทดลองอยู่แล้วถ้าเกิด
อืมอืม
ห้า ปีนั้นแล้วมันเกิดมีปัญหาที่ไม่ได้คาดไว้ จนกระทั่งมันไปต่อไม่ได้ก็หยุด แค่นั้นเอง
อืมอ๋อ
โบคิดว่านะ มันต้องมองตั้งแต่ภาพใหญ่แล้วก็ย่อยลงมาถึงรายละเอียดที่รอบคอบอะนะ
อืม
แรกสุดเนี่ยลืมภาพบรรพบุรุษไปชนช้างยุทธหัตถี
ลืมไปก่อน
สู้รบกับใครๆเพื่ออะไรมาก่อนแล้วภาพในปัจจุบันเนี่ยคือเราอยู่ในยุคของคำว่า
อ่า มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วอืม
global citizen
ค่ะ
global citizen คือคนทั้งโลกเนี่ยค่ะ เขาจะเดินทางไปมายกย้ายถิ่นฐาน
อ่า
โยกย้ายถิ่นฐานกันทั่วโลก
อืม อือฮึ
มันไม่ใช่แค่เขามาที่เรา
ใช
คนขอ่งเราก็จะไปที่โน่นที่นี่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่หนึ่งอย่างที่รัฐบาลต้องทำแน่ๆ คือเสริมศักยภาพของคนไทยให้เขามีความสามารถที่จะไปทำสิ่งเดียวกันด้วย
เออใช่
นะสองคืออการมี remote working ต่างๆ โดยเฉพาะในโลกยุคหลังโควิดเนี่ย
อือฮึอือฮึ
ก็คือคนจะไปทำงานในที่ที่ไม่ใช่บ้านของตัวเองเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อ่าฮะ
ไปนั่งอยู่ที่หนึ่งทำงานให้กับอีกประเทศหนึ่งแล้วก็ใช้เงินอยู่ในประเทศนั้นเอาถามจริงอะคนมาซื้อบ้านอยู่ในเมืองไทยจะใช้เงินที่ไหนอะ
อืม
เงินที่จะสร้างบ้านก่อนเลยอะ
อืม
อ่ะ
อืมใช่
อิฐปูนหินดินทรายเก้าอี้โซฟาโต๊ะตู้เตียงซื้อจากใคร
โอ้ใช่รายละเอียดอีกเยอะใช
อ่ะเพราะฉะนั้นคำถามที่ถามว่าคนไทยได้อะไรจากนโยบายนี้เนี่ย
่ เขาคงไม่ขนเฟอร์นิเจอร์ข้ามเรือมาเนาะจากบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยเสียภาษีก็มาซื้อใหม่ดีกว่าไหม
เออคือรัฐบาลน่ะได้เงินจากพันธบัตรเนี่ยจะไปทำอะไรก็ไปทำถ้าบริหารได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยต่อยอดได้เยอะแยะ
เออ อ่า ไปวัดผลงานตรงนั้นดีกว่า
แต่ที่ยิ่งกว่านั้นคือคนเหล่านั้นเขาจะไปใช้เงินที่ไหน
อืม
เอาเอาถามง่ายๆอ่ะถ้าเขายังไม่มีครอบครัวเนี่ยคุณคิดว่าเขาจะแต่งงานกับคนชาติอะไรอ่ะผู้หญิงไทยน่ารักขนาดนี้ใช่ไหม
อืม จะเอาหืมจ้ะ
<laughs> คือข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนั้นคนมากมายก็จะมา
<laughs> อันนี้ confirm
สร้างครอบครัว
อ่าฮะใช่
ในเมืองไทยเด็กที่เกิดมาเป็นคนอะไร
อืม
คนไทย แล้วไอ้ที่นั่งๆกันอยู่เนี่ยบรรพบุรุษเนี่ยอยู่เมืองไทยหรือเปล่า
อืม
ก็มาจากที่อื่นแล้วก็มาสร้างงานส่ร้างอะไรที่นี่ทางนั้นพอเขามาอยู่เมืองไทยแล้วเขาจะเปิดบริษัทสร้างงานลูกจ้างเป็นคนอะไร
ใช อืม
คนไทย
อืม
เออเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องถามว่าคนไทยได้อะไรเนี่ยมัน
มันมีช่องทางในการ
มันเยอะแยะนะคะ
ได้มัน คือมันได้จริงๆแหละเอาจริงๆวันนี้คุณไปดูที่ซานฟรานซิสโกที่บอกไง คือตึกอาคารต่างๆเนี่ยนะคือคนจีนเป็นเจ้าของหมดแล้วนะแทบไม่มีคนที่เป็นฝรั่งเลย
อันนั้นน่ะคือเขาเสรีเลย เพราะเขาถือว่าประเทศเขาแข็งแกร่งพอที่จะรับการแข่งขันแบบเสรี
เออใช่
แต่เมื่อเมืองไทยอาจต้องยอมรับว่าเมืองไทยเราก็มีจุดอ่อนในแง่ว่าอย่างที่บอกอะในขณะที่ทั้งโลกเป็น
ใช่ อืม
global citizen แล้วเนี่ย คนไทยยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
เราก็มีจุดอ่อนในเรื่องของการแข่งขัน ดังนั้นจึงต้องมีข้อจำกัดไงวิธีคิด่มันเหมือนการทำ
ใช
เอฟ ที เอ อะ
อืมอื ม
Free Trade Agreement เนี่ยในสมัยก่อนก็ต่อต้านกันอย่างนี้เหมือนกัน เวลารัฐบาลไหนจะทำ
อ่าฮะ
เอฟ ที เอ กับประเทศอะไรเนี่ย
อือฮึ
ก็ถูกข้อหาขายชาติเหมือนกัน
แต่สุดท้าย
แต่มาวันนี้มีใครต้าน เอฟ ที เอ ไหมก็น้อยลงเพราะอะไร
เออก็ไม่แล้วไงเพราะว่ามองเห็นประโยชน์แล้วไง
แล้วเพราะว่าเรามีความสามารถในการแข่งขันมากขึ้น
ใช่
แต่เอฟ
ใช่
ที เอ เวลาทำเนี่ยเขาก็มีเงื่อนไขเยอะแยะ แบบนี้แหละ
อืม
ก็ก็เป็นการตั้งเงื่อนไขตามจุดอ่อนของประเทศตัวเอง
จริงๆแล้วถ้ามองตรงมันก็เป็นการกระตุกคนคนไทยเหมือนกันนะให้เราเองก็จะต้องพัฒนาตัวเองอะ ให้มันให้ให้ตัวเองมีความรู้สึกว่าเราสามารถที่จะขึ้นมาทัดเทียม
อืม
กับคนชาติอื่นๆที่ถูกมองว่าเหมือนเขาเหนือกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นวิธีการหนึ่งคือบางทีบางอย่างถ้าเราไม่ลองอะถ้าไม่ลองก่อนมันก็ไม่รู้ว่ามันจะเดินไปไหน
อืม ค่ะ อ่า
เออเพราะว่าอย่างที่เขาบอกไงว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้ตายตัวนะทำไปแล้วถ้ามันไม่ work ก็หยุดได้
ใช่แล้วจริงๆข้อจำกัดพอไปดูข้อจำกัดจริงๆโดยเฉพาะเรื่องของพื้นที่เนี่ยก็ก็จะเห็นว่ามันมันไม่ได้จะไปมีผลกระทบกับราคาของอสังหาริมทรัพย์ในภาพรวมไม่มีนัยสำคัญอันนี้แบงก์ชาติเขา
อืม อืม อืม
confirm มานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอะไรน่ากลัวเลยแต่เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันก็คือเรื่องการเมือง
อ่าฮะใช่
เราก็สร้างวาทกรรมขายชาติขึ้นมาซึ่งบอกบอกว่าในวันนี้เนี่ยวาทกรรมขายชาติมันไม่น่าจะ
ใช่
work แล้วอะเพราะความเป็นชาติมันจะเบลอไปเรื่อยๆ
อืม
อีกหน่อยเนี่ยคุณจะเห็นมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้มีผิวเป็นสีเบจ
อืม
มี comedian คนหนึ่งเขาว่าไว้เพราะมันผสมกันจนได้สีเบจไง
ผสม ผสมกันหมดใช่ใช่
เออ
สีมันมันสีมันจะกลมกล่อมขึ้นมันจะค่อยๆกลมกล่อมขึ้น
ก็ มันจะเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละแต่แน่นอนว่า
เออ
แรงจูงใจของรัฐบาลที่ทำเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดแบบที่เราเพิ่งพูดไปหรอกเขาก็ไม่ได้คิดถึงเรื่อง
ใช่ใช่
global citizen อะไรทั้งนั้นแหละเขาก็คิดแค่ว่าตอนนี้มันขาดเงิน
คือถ้ามองตรงๆคือเออเขาอธิบายไม่เป็นมากกว่า
เขาอธิบายไม่เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้มีหลักแบบนี้แต่ต้นไง
เออ อ่าใช่
แรงจูงใจมันคือว่าขาดเงินแล้วจะเอาเงินมาหมุน
อา
ก็เลยไปเน้นเรื่องของพันธบัตรไง
ใช่ คือมันต้องอธิบายว่าเออ
อืม
มาแบบนี้แล้วมันจะมีผลยังไง คือวิธีการพูดหรือวิธีการจังหวะในการปล่อยออกมาเนี่ยมันก็อาจจะผิดจังหวะไปนิดหนึ่งใช่ไหมคะ คือจจนบางคนเขามองว่านี่วางยาพลเอกประยุทธ์กันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คือวันนี้
ดูท่าทีพลเอกประยุทธ์เองเนี่ยจะชัด
อ่าฮะ
ว่าเขาเองก็ไม่ได้มีความเชื่อมั่นในนโยบายนี้
ใช่
โบเนี่ยยังมีความเชื่อมั่นมากกว่าพลเอกประยุทธ์อีกวันนี้พลเอกประยุทธ์เดินหนีนักข่าวนะ
อ่าฮะ ใช่ คือใช่วันนี้ทั้งพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรเลย
พอถามเรื่องเนี่ยต่างชาติซื้อที่ที่ดินขายชาติหรือเปล่าเดินหนีเลยด้วยความเป็นทหารทุกอย่างในการเมืองไทยนะมันกลับตาลปัตรนะพี่แป๋วคือ่นโยบายแบบนี้มันควรจะออกมาจากพรรคแบบก้าวไกลด้วยซ้ำไป
เดินหนีขึ้นรถกลับไปเลยใช่ นี่ไง อ่า ใช อืม
วันนี้กลายเป็นว่าออกมาจากรัฐบาลประยุทธ์แล้วก็ก้าวไกลเป็นคนค้าน
เออ
คือมันมั่วไปหมดแล้วค่ะวันนี้
เออจริงๆ